รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะเพราะว่า10 กว่าปีที่เราอยู่ด้วยกันนั้นท่านผู้ชมยังคงติดตามค่ะว่าเราเดินทางไปที่ใดมีอะไรที่น่าสนใจเช่นเดียวกับในวันนี้ค่ะเรายังคงทำหน้าที่ของเราต่อไป เราพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ใดติดตามนะคะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ เวลานี้เรากำลังถ่ายทำอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อทัพ นะครับคือศาลเจ้าพ่อทัพนั้นตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะครับคือ ท่านคงจะมองเห็นว่าที่ทำไมมีคน มากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือมีเจ้าพ่อทัพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนที่มาทำมากราบไหว้คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงจะมีคนมากราบไหว้มากมายพอสมควรนะครับเวลานี้คือเรากำลังเริ่มทำปีชงของปี 64 นะครับปี 64 เนี่ยเรามีปีชงทั้งหมด 4 ปีด้วยกันนะครับ คือปีแรกก็คือปีมะแม ปีแพะนั่นนะครับ ปีที่สองก็คือปีงัว นะครับชง 75% ปีมะโรงก็ปีมังกรก็ชง 50% แล้วก็ปีจอก็คือ ปีหมานั่นแหละครับก็ชง 25% มิฉะนั้นท่านมีปีชงทั้ง 4 ปีที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ย ท่านมาทำปีชงแล้วท่านจะทราบดีว่าการทำปีชงเนี่ย เป็นแห่งแรกของประเทศไทย แล้วก็มีที่เดียวของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับเพราะว่าที่ผมพูดเนี่ยคือหมายความว่าเรามีพิธีกร ให้ท่านกล่าวตามไปตลอดนะครับเพราะพิธีกรเนี่ยจะต้องส่งไปเรียนที่ประเทศจีนแล้วกลับมาทำที่ประเทศไทยมิฉะนั้นคือคนอื่นจะทำยากครับก็มีเฉพาะศาลเฉพาะทัพแล้วท่านทำแล้วท่านจะพิสูจน์ตัวท่านเองได้ ทันทีก่อนที่ท่านจะทำ หลังจาก ท่าน พอก่อนที่ท่านจะทำเนี่ยพอท่านเข้าพิธีการทำเสร็จแล้วเนี่ยตัวท่านเองจะเปลี่ยนไปทันทีจิตใจท่านเปลี่ยนไปเลยทุกท่านไม่ใช่เป็นบางท่านท่านพิสูจน์ได้มีแห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็มีแห่งเดียวของประเทศไทยท่านไม่เชื่อท่านมาทดลองดูนะครับว่าที่ศาลเจ้าพ่อทัพตามที่ผมกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับก็ขอเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบว่า เป็นเรื่องจริงๆไม่มีครับในประเทศไทยไม่มีมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวมิฉะนั้นก็คือถ้าท่านมีปีชงก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลัง เวลานี้ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับพอท่านดูแล้วท่านลองมาพิสูจน์ดูว่าตามที่ผมได้กล่าวนั้นเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ นะฮะท่านจะทราบดีว่าเอ๊ะทำไมคือเขาพูดนี่น่าเชื่อถือ ท่านมาทำเองแล้วท่านจะทราบดีนะครับทุกท่านนะคือทำแล้วจะผิด ท่านพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ไม่ใช่ต้องบอกให้คนมาบอกว่าไปทำที่นี่แล้วพิสูจน์ได้แล้วเป็นข้อเท็จจริงท่านลองมาทำดูและท่านจะทราบดีว่าพิสูจน์ได้จริงๆนะครับฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับคือมาเที่ยวก็ได้มาดูความสวยงามของศาลนะครับศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยคือผมขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับไม่ใช่ศาลใหญ่โตมโหฬารนะครับเป็นศาลที่เล็กกระทัดรัดแต่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ผมกล้าพูดได้ว่ามีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งท่านมาถึงมาดูแล้วจะติดใจเพราะว่าเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของประจำจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมขอกราบเรียนอย่างนั้นนะครับว่าท่านลองมาดูแล้วท่านจะทราบดีว่าตามที่ผมพูดว่า เล็กกระทัดรัดแต่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง คือท่านไม่เคยเห็นอย่างมังกรอย่างเงี้ยฮะคือท่านไม่เคยเห็นว่ามังกรจะสวยเหมือนกับที่ศาลเจ้าพ่อทัพผมกล้าต่อรองได้ว่าประเทศไทยไม่มีครับถ้าจะมีความสวยงามเหมือนมังกรที่ศาลเจ้าพ่อทัพมีทั้งหมด100 กว่าตัว ผมต้องไปเอาช่างจากประเทศจีนเนี่ยมาปั้นให้ผมดูทีละตัวก่อนจนผมถูกใจ พอใจแล้วถึงจะให้ปั้นเป็นรูปนี้ทั้งหมดและท่านมาดูแล้วท่านจะทราบดีว่าเอ๊ะทำไมมังกรที่นี่ไม่เหมือนกับที่อื่นจะต้องอ้วนพี มีเป็นหน้าหนุ่มไม่ใช่หน้าแก่หรือหน้าเด็กก็ไม่เอาต้องเอาหน้าหนุ่มหน้าของมังกรนี่จะออกมาเป็นหน้าหนุ่มแล้วมีพลังวังชาที่แข็งแรงนะครับปรากฏให้ท่านเห็นท่านมาดูแล้วท่านจะทราบดีว่าโอ้โหทำไมคือคนคุมงานหรือคนดูงานเนี่ยเป็นมีความสามารถที่ทำได้ถึงขนาดนี้หาได้ยากครับท่านมาดูแล้วท่านจะติดใจท่านจะทราบดีท่านมองในทีวีท่านก็รู้เห็นแล้วนะว่าเห็นมังกรผมเนี่ยแต่ละตัวไม่เหมือนกันรับรองคือไม่เหมือนกับที่อื่นที่อื่นไม่มีครับมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับคือผมกล้าพูดได้ว่าอย่างนั้นในประเทศไทยครับมีอยู่ที่เดียวที่มังกรตัวใหญ่แข็งแรง อ้วนพีนะครับเล็บเขี้ยวเหมือนกับมีจะพลังออกไปต่อสู้กับสังคมข้างนอกได้นะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยก็จะถึง ตรุษจีนของคนจีนเราแล้วนะครับคือวันที่ 11 กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นวันไหว้ วันที่ 12 ก็เป็นวันชิวอีกก็คือวันเที่ยวของพวกเรานั่นแหละแต่ทีนี้คือช่วยไม่ได้เวลานี้โควิด -19 เนี่ย มันแตกกระจาย ว่า เวลานี้ไทยทีวี ช่อง 5 รายการส่องธรรมเนี่ยก็ออกให้ท่านได้ทราบแล้วว่า มันยุ่งยากพอสมควรทั่วโลกนะฮะไม่ใช่ประเทศไทย แต่เราพวกเราเกิดเมืองไทยเนี่ยเป็นคนที่มีโชคดีจริงๆมีบุญวาสนาที่ได้เกิดในแผ่นดินไทย มีกระทรวงสาธารณสุขที่เก่ง อยู่ในอันดับ100 กว่าขนาดประเทศเล็กๆฉะนั้นคือทุกคนต้องยอมรับความจริงพวกเราที่เกิดมาอยู่ในใต้แผ่นดินของ พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นคนที่มีโชคดีมากๆเป็นคนที่มีโชคดีมากๆที่มาเกิดอยู่ในเมืองไทย จะกินอะไรหรือจะเที่ยวอะไรหรือตลอด 24 ชั่วโมง ประเทศอื่นก็ไม่มีอย่างนี้หรอกนะคือที่ไหนก็ไม่ได้ประเทศไหนก็ทำอย่างนี้ไม่ได้อเมริกายังทำไม่ได้แต่ประเทศไทยเราทำได้ก็อยู่มามีความสุขกันมาตลอดตั้งแต่เล็กมาจนโตขนาดผมเนี่ยอายุ 85 แล้ว เวลานี้ก็ยัง ทำงานอยู่แล้วมีความสุขน่าดู ท่านผู้ชมที่เคารพครับคือจากเมื่อสักครู่นี้คือผมได้พูดถึงว่าวันที่ 11 เป็นวันไหว้วันที่ 12 เป็นวันเที่ยวของคนจีนเรานะครับ ถ้าท่านไปไหนไม่ได้จะไปต่างจังหวัดไม่ได้จะโดนไปกักตัว 14 วันท่านจะไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตที่ไหนก็ไปไม่ได้หมดนะฮะ ถ้าขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ ท่านมาที่สำโรง มาไหว้เจ้าพ่อทัพเนี่ยท่านจะมีความสุข แล้วไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าการที่จะเข้าศาลเจ้าพ่อทัพเข้ามาข้างในเนี่ยคือท่านจะผมจะมีกล้อง ยิงตรวจก่อนนะครับแล้วก็มีเยลล้างมือให้ท่านล้างแล้วก็มีอ่างล้างมือให้ท่านล้างนะครับคือท่านมาที่ศาลเจ้าพ่อทัพไม่ต้องกลัวไม่มีโควิด -19 ผมรับรองได้ว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราทำเพียบพร้อมหมดทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนมีความไว้ใจและสบายใจนะครับก็ขอร้องให้พ่อแม่พี่น้องมาเชิญมาดูแล้วก็มาชมดูว่าตามที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยจริงหรือไม่นะครับคือทำทุกอย่างผมเองก็เป็นห่วงตัวเองก็เป็นห่วงตัวเองแล้วก็เป็นห่วงญาติพี่น้องที่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และกลับมารับเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับมิฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับที่กำลังชม รายการส่องธรรมอยู่ในปัจจุบัน นะครับก็เชิญมาถ้าไปไหนไม่ได้ ก็มากราบไหว้เจ้าพ่อทัพที่สำโรงจังหวัดสมุทรปราการของเราเนี่ยดีที่สุดและมีความสุขที่สุดนะครับท่านทุกท่านครับ คือผมเองชื่อดำรงยงสงวนชัยนะครับ ก็เป็นประธานศาลเจ้าพ่อทัพ ก็ต้องขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่บนศาลเจ้าพ่อทัพนี่ก็คือมีเจ้าพ่อทัพ พร้อมทั้งเซียนอยู่บนศาลเจ้าพ่อทัพทุกๆพระองค์พร้อมมีองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกแล้วมีหลวงพ่อทันใจเทพทันใจนะครับพร้อมทั้ง หลวงพ่อที่ดังๆอยู่ในศาลาเก้าวัดนะครับจะไหว้พระเก้าวัดไม่ต้องไปไหนมาที่นี่ไหว้ได้เลยมีเก้าวัดเลย หลวงพ่อที่ดังๆทั้งหมดนะครับผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพก็ต้องขอรัตนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงประทานพรให้ท่านผู้ชมรายการส่องธรรมอยู่ในปัจจุบันจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้สุขภาพจิตดีๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็เฮงเฮงเฮงตลอดปี 2564 ตลอดไปครับขอบคุณครับทุกท่านครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมรายการส่องธรรมมาโดยตลอดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการพูดคุยกับเราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมด รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ